จากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงจากกรณีพันตำรวจโทชานุคุ้มนวลปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ตรวจยึดรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิแคปสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาส่งให้ตรวจสอบโดยอ้างว่าได้รับแจ้งจากนายสมพงษ์ชำนาญไพรว่ามีผู้นำรถมาซ่อมที่อู่สมชายกราดในพื้นที่ของอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการสวมซากรถจากการตรวจสอบพบว่านายมานพชื่นอยู่เป็นคนนำรถมาซ่อมโดยซื้อรถคันดังกล่าวมาจากนายสมพงษ์ชำนาญไพรเจ้าของเต็นท์รถอำนวยขายรถมือสองในพื้นที่ของตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทจ่ายเงินก่อน ห้าหมื่น บาทและส่วนที่เหลือจะมีการจ่ายให้ภายหลังเป็นซากรถยนต์เพื่อนำมาซ่อมขายโดยหลังจากนั้นนายมานพได้นำรถเข้าซ่อมที่อู่สมชายกราดแต่รถยังซ่อมไม่เสร็จนายสมพงษ์จึงทวงถามราคาส่วนที่เหลือซึ่งนายมานพไม่มีเงินจ่ายนายสมพงษ์จึงได้แจ้งตำรวจเข้ามายึดรถคันดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้นายมานพชำระราคาส่วนที่เหลือ โดยที่นายมานพต้องการให้มีการไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะได้นำรถไปซ่อมขายแต่นายสมพงษ์ไม่ยอมมาพบรถจึงถูกจอดไว้ด้านหลังสภ.เมืองนครสวรรค์โดยตำรวจได้แจ้งให้ทราบว่าหากเกิดความเสียหายจะไม่รับผิดชอบเพราะเป็นการซื้อขายไม่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการให้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการปรับพื้นที่หลังสภ.เมืองนครสวรรค์และได้มีการแจ้งให้เจ้าของซากรถหลายคันที่คดีเสร็จแล้วมารับรถคืนโดยมีนายสุพจน์น้อยวงหรือช่างแดงซึ่งมีอาชีพรับซื้อซากรถยนต์ตามสถานที่ต่างๆมายกส่วนที่เป็นซากรถไปไว้ที่อู่ช่างแดงจำนวนสี่คันและก็มีการยกรถผิดโดยยกรถคันดังกล่าวที่นายสมพงษ์แจ้งให้ตรวจยึดไปด้วย ต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายมานพได้ไปหาซื้ออะไหล่รถยนต์ที่อู่ช่างแดงและก็ได้พบกับรถยนต์คันดังกล่าวจึงมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อขอรถคืนและช่างแดงก็ได้ยกรถกลับมาคืนให้ที่สภ.เมืองนครสวรรค์แต่ช่างแดงนั้นได้ขายเครื่องยนต์และเกียร์รถไปก่อนแล้วจึงมีการตกลงชดใช้ราคากันโดยที่ช่างแดงใช้ให้นายมานพเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแล้วรับรถยนต์คืนจากพนักงานสอบสวนไปซึ่งช่างแดงได้ขอซากรถคืนจากนายมานพเนื่องจากว่าได้จ่ายเงินซื้อรถแล้วแต่ว่านายมานพไม่ยอมคืนให้กลับนำไปหักหนี้ส่วนหนึ่งกับนายสมพงษ์ตีเป็นเงิน สามหมื่นสองพัน บาทส่วนอีก สามหมื่นแปดพัน บาทจ่ายเป็นเงินสดโดยลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.ย่อยหนองเบน และต่อมานายสมพงษ์ได้ฟ้องพันตำรวจโทชานุในคดีอาญาต่อศาลทุจริตภาคหกเรื่องเป็นพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและเรียกค่าเสียหายเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม ต่อมาศาลยกฟ้องเพราะเห็นว่านายสมพงษ์ไม่ใช่ผู้เสียหาย เป็นการเรียกค่าเสียหายซ้ำซ้อน บิดเบือนข้อเท็จจริง เป็นการฟ้องคดีที่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต และล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวจึงเรียกให้นายสมพงษ์มาสอบถามข้อเท็จจริง และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จนทราบว่าช่างแดงเป็นผู้ยกซากรถคันดังกล่าวไปจากสภ.เมืองนครสวรรค์ จึงได้มีการเรียกมาสอบสวน โดยช่างแดงยอมรับว่าได้ซื้อซากรถใช้การไม่ได้ และยกซากรถไปสี่คัน แต่มาทราบภายหลังว่ายกซากรถไปผิดหนึ่งคัน และได้แกะเครื่องยนต์และเกียร์ไปขาย จึงได้ตกลงชดใช้ค่าเสียหาย และขอซื้อซากรถจากนายมานพเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท และก็ได้มีการจ่ายเงินให้กับนายมานพแล้วดังกล่าวข้างต้น ตำรวจจึงแนะนำให้นายสมพงษ์ไปฟ้องเรียกค่ารถยนต์ส่วนที่เหลือจากนายมานพ และแนะนำให้นายมานพคืนซากรถยนต์ให้กับช่างแดง เนื่องจากว่าช่างแดงได้มีการจ่ายค่าซากรถให้กับนายมานพไปแล้ว พร้อมแนะนำให้นายสมพงษ์ว่าหากไม่พอใจคำพิพากษาของศาลทุจริตภาคหก สามารถอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลสูงสุดได้ต่อไป